ดาวเก้าพัน
ไม่ต้องค้ำ
ดอกเบี้ยพิเศษ
หรือขับฟรีสามเดือนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวตัว Revo โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม
ถูกต้อง
นะ
เอ่อด้านหลังนี้เป็นรุ่นไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัว Double cab คุณเหลียง
ครับ
เป็น สองจุดสี่ Mid Auto
ยกสูงราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ เก้าสี่หนึ่งแต่
เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ถ้าสีขาว
เก้าสามสี่
อ๋อ มันจะลดลงมา
อ่าใช่ถูก
เจ็ดพันใช่ไหม
ถูกลงไป เจ็ดพัน แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีสีขาวมุกนะคุณเหลียง
อ่า มีแต่ขาวธรรมดา
ใช่ ถ้าสีขาวมุกจะเป็นเกรด high แล้วก็พวก Rocco ไปเลย
อ๋อ
อืม
อยากรู้ว่า
ตัวใหม่
รถตัวใหม่สี่ประตูเนี่ย
อืม
ยกสูงที่เป็นหน้า Rocco ที่เขาเรียกว่า Revo D เนี่ยเกรด
อืม
Mid เขาให้อะไรมาบ้าง
อ่ะ อย่างแรกเลยคุณเหลียง กระจังหน้าที่เปลี่ยนใหม่
กระจังหน้าเป็นใหม่ครับ เป็น Rocco แล้ว
น่าจะเป็น Rocco แล้วก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตหน้ามา
กันชนหน้า
ก็อาจจะกันชนหน้า
อ่ามีกระจังหน้ากันชนหน้ามาทั้งชุดยกยวงมาเลย
ใช่แล้วก็มา
นะครับ ไฟตัดหมอกหน้า มันจะมีชุดตกแต่งกรอบไฟตัดหมอกลากไปถึงชุดตกแต่งโป่งล้อทั้งสี่ล้อเลยนะ
โป่งล้อใช่ ใช่
มีตกแต่งโป่งล้อให้หมดสี่ล้อเลย
ใช่ แต่ว่าตัวมิดเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ถูกต้อง เอาการตกแต่งของเขาก่อนคือต้องบอกว่ามันดุดัน
อืม มันดูเท่อะ
ดุดันดันแรงนะบอกตรงดุดันดันแรงมาก
สาย สายดัน สายดัน
ใช่ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ย หน้า Revo ตัวเดิมเนี่ย ที่ไม่ใช่หน้า Rocco เนี่ยเขาไม่มีไม่มีตกแต่งโป่งล้อให้
ใช่
มันก็จะดูแบบ
ก็คือเดิมๆมัน
เรียบหรูธรรมดา
มันเรียบเรียบใช่
แต่อันนี้คือมันได้ความดุดันสปอร์ตมากขึ้นถูกต้องไหม
เออ แล้วล้อแม็กลายล้อแม็ก อันนี้ก็คือมันมันเข้ามันคือลายล้อแม็กอะมันเป็นลายเดิมอยู่แล้วแต่คือมาพอมามาใส่แบบนี้ปุ๊บอะมันดูเข้ากันเลยนะ
ลายเดิมใช่ ครับ มันดูแปลกตาด้วยนะ
ใช่
มันดูแปลกตานะครับเพราะเพราะว่าหน้าหน้า
แล้วก็
Rocco หน้าเดิมเนี่ยไม่มีไม่มีสีขาวธรรมดา ไม่มีสีเงินถูกต้องไหม
อืม
แต่ตอนนี้เราได้หน้า Rocco ในสีขาวธรรมดา สีเงินก็มีให้เลือกด้วยนะ
อืม แต่ที่ที่มันมันวัสดุมันเพิ่มเข้ามาแบบดีก็คือจะเป็น
บันไดข้าง
บันไดข้างใช่
บันไดข้างเนี่ยแข็งเป๊กเลย คือคนคนรู้ไม่เยอะนะ บันไดข้างเนี่ยเขาให้บันไดข้าง Rocco มานะ
ใช่นี่ไง เพราะว่าปกติอ่ะใช่ไหมมันจะแบบโป่งๆหน่อย
เพราะ ถ้าเป็นตัว Revo ธรรมดาเนี่ยบันไดข้างโป่ง
ใช่เนี่ยแน่นเลย
แต่ตัวนี้มันหนา มันแน่นแบบตึ๊บเลย เพราะว่ามันได้บันไดข้างของตัว Rocco มา
อืม
คนไม่ค่อยรู้นะ
ใช่
เออ แล้วกันชนหลัง
เดี๋ยว
กันชนหลังเขาให้กันชนของ Rocco มาด้วย
อ่าแล้วก็มีเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์รอบคัน เพราะว่าต้องเป็นเกรด
ก็
Mid ยกสูงขึ้นไปถึงจะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน ถูกต้องไหม
นี่ไงนะเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นตัว Pre-runner ปกติก่อนหน้านี้มันจะเป็นโครเมียม
ถูกต้อง
มันจะไม่เป็นสีดำแบบนี้
ถูกต้อง
แล้วก็มีกล้องหลัง
มีกล้องมองหลังให้ด้วย กล้องมองหลังเนี่ยก็อยู่ในเกรด Mid ยกสูงขึ้นไปนะครับ กล้องมองหลังตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาคู่กับเครื่องเสียงแบบ built-in นะครับที่มีเฉพาะเกรด Mid ยกสูงขึ้นไปเท่านั้น
ใช่
นะครับ นะสวยเลยไฟท้ายก็สวยนะ Revo เนี่ย
ช่วงล่างอะ
ช่วงล่างตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ
ใช่เปลี่ยนใหม่
แหนบชุดใหม่
อืม
นะครับสามแผ่นยาวกว่าเดิมนะครับนุ่มและหนึบมันอยู่คู่กันได้ นะมันอยู่คู่กันได้ยังไงลูก
ไม่ย้วยด้วย
ลูกค้าบอกว่านุ่มทำไมไม่ย้วยแล้วถ้าจะหนึบทำไมไม่กระด้างล่ะ
อืม ใช่
เออก็โตโยต้าเขาทำมาดีเขาเขาใช้การทดสอบใช้ประสบการณ์ที่ไป ดูจากรถรุ่นเก่าๆแล้วก็รถรุ่นใหม่ๆมาเทียบกัน
ก็คือเอามา adapt กันนั่นแหละ
ใช้เอามา adapt กันแล้วก็มีการ ทดสอบต่างๆนานาจนได้ออกมาเป็นแหนบสามแผ่นที่ใช้เหล็ก
อืม
High Tensile Steel
ใช่
Superflex Suspension ครับ
อ่า
นะฮะเป็นแหนบสามแผ่นแล้วก็เป็นเหล็กแบบ High Tensile Steel เป็นเหล็กที่ใช้ในโรงงานต่อเรืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ใหญ่ๆใช่
มาอยู่ในแหนบแผ่นหนึ่งเล็กๆนะครับอยู่ในรถยนต์นะฮะเป็นแหนบชุดใหม่สามแผ่นเรียงกันใน Revo ยกสูงนั่นเอง
ถามว่าถ้าลูกค้าถามว่าอ้าวสามแผ่นแล้วมันจะมันจะพอเหรอ
พอ
รับน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะมันเป็นเหล็ก High Tensile Steel ไง
อืม
แล้วน้ำหนักได้เท่าเดิมเหมือนแหนบห้าแผ่นแต่มันได้ความนุ่มหนึบนะครับอยู่คู่กันได้ด้วยนะ
ห้าแผ่นใช่ เวลาเข้าโค้งอะไรไม่ต้องกลัวเลยนะ
มาทดมาลองขับดีกว่านุ่มกว่าเดิมจริงนะฮะแล้วถ้ารถรถมันนุ่มเนี่ยแล้วมันไม่ย้วยเนี่ยแปลว่ามันหนึบ
อืม อืมใช่
นะครับอ่ะมาลองดู
แล้วเนี่ยอันเนี้ยคือภายนอก
ครับ
ที่มันเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะคุณเหลียง
ตอนแรกอ่ะดูเผินๆนะผมนึกว่า Rocco นะแต่
อืมใช่เพราะว่าดูภายนอกเนี่ยแหละ
แต่สังเกตนี่แล้วไม่มี roll bar ไม่มี sport bar
ใช่ อันเนี้ยแหละข้อแตกต่างความต่างของตัว
ใช่
Rocco กับตัว Pre-runner
อ่าถูกต้องครับ
อ่า แล้ว
เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า
อืม
แรงบิดสูง
รอบต่ำ
ในรอบต่ำถูกต้องไหมอ่าแรงบิดสูงรอบต่ำก็แปลว่า
อ่าใช่
รถเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีนะครับกินน้ำมันไม่เยอะถูกต้องไหม
ใช่
กินน้ำมันน้อยแล้วก็ ทนทาน
อืม
นะทนทาน
ภายในมีอะไรเปลี่ยนไหมคุณเหลียง
ภายในเนี่ยตัวนี้มันเป็นเกรด Mid ถูกต้องไหมเกรด
อืม
Mid ก็ต้องมีเบาะหนัง
เบาะหนังเพิ่มเข้ามาแล้วก็ปรับไฟฟ้า
แล้ว ตำแหน่งผู้ขับขี่จะเป็นเบาะไฟฟ้า
อืม
นะครับมันก็จะ เรียบมันก็จะหรูอ่ะภายในดูสวย
ดูดีดูแบบเหมือนรถเก๋งอะนะ
ใช่แล้วก็ใช้งานสะดวกนะฮะเพราะว่าเป็นเบาะไฟฟ้าตำแหน่งคนขับ
อืม ไปดูกันเลยไหม
ไป
นี่คุณเหลียงเห็นไหม
อืม
ตัวเกรดมิดขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแล้วก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะ
อืม
แผงก็อ่าแผงแผงประตูด้านข้างก็ทุกอย่างคือหนังหมดเลย
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเลยดีกว่าเบาะเขาสวยนะคุณเหลียงดูเด
ใช่ใช่
ตัด ตัดได้สีขาว
เนี่ยเห็นไหม เบาะเขาสปอร์ตมากเลยอ่ะแต่ผมชอบตรงที่ว่าวัสดุเขาอ่ะค่อนข้างจะหนาแข็งแรงเนี่ยแล้วก็การเย็บเป็นสัดส่วนโอบกระชับผู้ขับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้นั่งโดยสาร
ก่อน อืม โอบสรีระใช่
ใช่โอบกระชับโอบกระชับหลัง นะ
ตัวนี้นี่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า รำคาญเซ็นเซอร์หน้านะเวลาเราจอดจอดอยู่ข้างหน้าแล้วมีรถจอดอยู่เนี่ยเซ็นเซอร์มันจะดัง
ครับ อ่า
เราสามารถกดปุ่มปิดได้นะคุณเหลียง
เปิดปิดได้ถ้าไฟเขียวขึ้นแปลว่าเปิด
อืมตรงนี้ อืม
นะครับแต่อย่าเผลอนะอย่าลืมนะครับว่าเราปิดไปอ่ะเวลาถอยหลังอ่ะ
มันจะไม่ดัง
มันจะไม่ดังใช่ครับ
อืมใช่
ผมชอบ Revo อยู่เรื่องหนึ่งคือ Revo ทุกรุ่นสามารถหาตำแหน่งรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect ได้
อืมใช่
นะครับสามารถดูในมือถือได้เลยว่ารถตอนนี้อยู่ไหน ใช้งานวิ่งไปเท่าไหร่น้ำมันในถังมีกี่กิโลเอ้ยน้ำมันในถังมีกี่ลิตร
ใช่แล้วก็มีแจ้งเตือนพวกประกันพรบขาดอะไรถึงเวลาเข้าศูนย์แจ้งเตือนบอกหมดบอกหมดเลย
ถูกต้องไหมรถ อ่า ใช้งานได้ฟรีหนึ่งปีแรกด้วยนะฮะปีที่สองถ้าต้องการต่อก็พันกว่าบาท
อืม
ติดต่อที่ call center ของ T-Connect ได้เลย
เข้าศูนย์เข้าศูนย์ได้ไหมเข้าศูนย์มาติดต่อได้ไหมไม่ได้
นี่ครับ เขาศูนย์เขาศูนย์มาก็ได้แต่ก็ต้องโทรหา call center อยู่ดี
อืม
นะครับก็สรุปคือให้แนะนำว่าปีที่สองถ้าต้องค้าต้องการต่อเนี่ยให้โทรเข้า call center ของ T-Connect นะครับเบอร์โทรก็หาใน Google ได้เลย
อืมโอเคทุกอย่างอ่ะเป็นหนังหมดเลยนะคุณเหลียงดูดิ
นะครับ ครับ
พวงมาลัยหุ้มหนัง
ต้องเรียกว่าภายในเนี่ยพรีเมียมเหมือนรถ เอส ยู วี อย่างนี้เลยดีกว่านะครับจุดเด่นของสี่ประตูยกสูงเกรดไม่ขึ้นไปคืออะไรครับคุณโอ
จอ
เครื่องเสียงเป็นแบบ built-in นะครับซึ่งจะมีลูกบิดสองข้างไม่เหมือนกับตัว
ใช่
entry ยกสูงลงไปถึงตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นลูกบิดมีปุ่มเดียวด้านขวา
ข้างเดียวใช่แล้วตัวนี้นะรองรับ
ใช่ครับ
Miracast ด้วยนะ
สิ่งที่แตกต่างคือตัวนี้รองรับ Miracast
อืม
สะท้อนหน้าจอดู YouTube ผ่านเครื่องเสียงรถยนต์ได้
อืม มีลูกค้าถามเหมือนกันนะว่าอ่ะอย่างนี้ดูได้แล้วเวลาขับรถอ่ะจอดับไหม
จอตัดครับคือเราสะท้อนหน้าจอจากมือถือถูกต้องไหมด้วย Miracast แต่ว่าแต่ว่าเวลาเราดูเนี่ยต้องจอดดูนะ
อืม อืมใช่ จอดดูแล้วยกเบรกมือด้วยนะ
ดึงเบรกมือเข้าเกียร์ว่างนะครับ
อืม แต่ถ้าเกิดว่าขับรถปุ๊บจอดับวิทำวิธีวิธีแก้ทำยังไง
นะ สามารถไปปลดล็อกได้นะครับตามร้านเครื่องเสียงข้างนอก
ไฟดับยนต์เพราะว่าทางศูนย์เราไม่ไม่ไม่รับทำ
แต่ปัญหาคือถ้าปลดล็อกปุ๊บเนี่ยถ้าอยู่ในรับประกันเนี่ยเครื่องเสียงจะหมดรับประกันนะ
อืมเพราะว่ามันเกี่ยวระบบไฟฟ้า
ใช่ครับใช่ครับแต่เวลารถวิ่งเนี่ยผ้าตัดจริงแต่ยังมีเสียงฟังเพลงได้
อืม ใช่
นะครับ
แล้วอันนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto Google Map อะไรได้หมด
สามารถลิงก์กับโทรศัพท์มือถือด้วยสายแท้นะที่มากับโทรศัพท์มือถือนะครับหรือสาย Data
สาย Data
นะครับใช้เป็นแผนที่นำทางขึ้นหน้าจอได้
อืม
ขณะรถวิ่งใช้งานได้นะตัวนี้นะครับแต่ว่าต้องเสียบให้เสร็จก่อนรถออกตัวนะครับอันนี้คือเรื่องของ
ใช่
Android Auto และ Apple CarPlay ใช้เป็น Navigator แผนที่นำทาง
อืม
ทั่วๆไปก็เชื่อมต่อบลูทูธได้อยู่แล้วนี่
ใช่มันเชื่อมต่อได้อยู่แล้วตั้งแต่เกรด
ฟังเพลง
Entry แล้วนะฟังเพลง
ฟังเพลงไร้สายได้ทุกรุ่นคือไอ้ฟังก์ชันตัวแผนที่นำทาง
ใช่
Navigator เนี่ยนะครับกับไอ้บลูทูธเนี่ยมันมีใน
อืม
Revo ทุกเกรดรุ่น
ใช่ตั้งแต่ตัวกระสือไปเลยนะ
นะครับ กระสือตัวถูกสุด
อืมใช่
ห้าแสนกว่าก็มีแล้วไล่ฝ้าหน้าก็มีทุกรุ่นนะไล่ฝ้าหน้าเนี่ยนะครับไล่ฝ้าด้านด้านหน้าเอาไว้ขึ้นดอยขึ้นภูเวลากระจกบานหน้าขึ้นฝ้าเนี่ยมีทุกรุ่นนะบิดมาขวาสุดตรงนี้
อืม
นะครับผมเคยขับรถผมขึ้นไปเนี่ยฝ้ามันขึ้นกระจกบานหน้าเนี่ยก็ต้องทาครีมกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ไม่ใช่ทาไม่ใช่คนละฝ้ากัน
อ๋อต้องเอาเอาผ้าขึ้นมาเช็ดกระจกบานหน้า
เอ อไม่จะไปทาคงทาครีมอะไรคุณเหลียง
ใช่ไหม อ๋อโอเคอ่ะประมาณนี้
เออ
มีตรงไหนอีกครับ
ปุ่มปุ่มปุ่ม
ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มปุ่มอะไรครับ
ปุ่มปิดระบบ
ปุ่ม
วี เอส ซี ที อาร์ ซี
อ่าเป็นปุ่มปิดระบบ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ระบบมันดีนี่ปิดทำไมอ่ะระบบตัวนี้เนี่ยมันจะไปขวางการทำงานของล้อรถไม่ให้หมุนฟรีแปลว่าถ้าเกิดล้อติดหล่ม
อืม เราต้องปิด
ล้อมันจะไม่หมุนครับ
ใช่
เวลารถติดหล่มล้อเหยียบคันเร่งยังไงเครื่องจะไม่มีกำลังในการตะกุย
อืม
นะครับหรือลูกค้า ยูเทิร์นแยกไฟแดงแล้วจะออกตัวล้อฟรี เอส อาร์โชว์เขาอ่ะ
เอสเอสไม่ได้
อ่ามันล้อจะไม่ฟรีไม่เอียดให้ เพราะระบบตัวนี้มันขวางอยู่
อืม อืม
เหมือนเอ่อเหมือนกับลูกค้าสายซิ่งหลายท่านนะฮะที่ที่ไม่ชอบระบบนี้ เขาก็เลยทำระบบ
เปิดปิด
ระบบนี้ให้มีการปิดเปิดได้
ใช่
นะครับ การปิดกดค้างไว้ ห้า วินาทีครับ
แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะขึ้นบนหน้าจอว่าปิด วี เอส ซี และ ที อาร์ ซี แล้ว
อืม
หลังจากนั้นคุณจะไปออกตัว อี เอส อาร์ ที่ไหนเรื่องของคุณครับได้เลยครับ
แต่ทุกครั้งที่กะที่เราดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ระบบก็จะทำงานเหมือนเดิมต่อให้เราลืมปิดหรือลืมเปิด
นะฮะ ถูกต้อง ถูกต้องหรือกดหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเปิดแล้ว
อ่า อ่านั่นแหละ
กดหนึ่งครั้งแล้วปล่อย
เท่ากับว่าไอ้ตัวที่เป็นตัวใหม่เนี่ย คือเขาเปลี่ยนภายนอกหมดเลยนะแต่ภายในเนี่ยก็คืออะไรที่ดีก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม
อืม ถูกต้องของดีอะไรดีอยู่แล้วเนี่ยเราจะเก็บไว้ครับแต่ว่าในภายในเนี่ยมีดีกว่าเดิมเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
อา
อ๋อ่ ระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ถูกต้องครับ
อืม
รีโวถูกจัดนะฮะชุดกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในตู้แอร์ครับ
อืมไม่ได้ไม่ได้เป็นกรองอากาศที่แบบ
ไม่ใช่แผ่นกรองหลังเก๊ะนะไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
ตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้าไปที่ตู้แอร์นะครับซึ่งแปลว่ารุ่นเก่าไม่สามารถทำเพิ่มได้
ใช่
นะครับรุ่นเก่าไม่สามารถทำเพิ่มได้นะฮะต้องซื้อตัวรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้อากาศมันไม่สะอาดเหมือนเมื่อก่อนนะ
อืม มันแย่นะ เราจะตายเร็วก็เพราะพวกเนี้ยแหละ
<laughs> อายุสั้นลงนะตัวยกสูงครับให้เป็น entry ก็มี cool box นะครับ entry ขึ้นไป
ไว้แช่กระป๋องน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่คราวนี้เกรด mid มันก็เลยมี
เข้ามา ด้วยครูบอกเหมือนกัน
cool box เข้ามาให้ด้วยเอาไว้แช่เบียร์แช่น้ำผลไม้ให้มันเย็นนานขึ้น
อืม
นะครับ
ไหนๆก็มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวใช่ไหม
ครับ
มันต้องมีโปรโมชั่นดีๆเข้ามาตั้งแต่เดือนตุลาไปถึงธันวาถูกไหม
ใช่แต่โปรโมชั่นเดี๋ยวคุยข้างล่างดีกว่า
อ่ะไปไปคุยข้างล่างเลยดีกว่า
คุยข้างล่างดีกว่า ไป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 คุณโอครับเดี๋ยวก่อนจะไปถึงโปรโมชั่นเนี่ยผมขอสอบถามนิดนึงได้ข่าวว่า
อืม
Revo รุ่นปัจจุบันเนี่ย
อืม
จริงๆมันก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วแหละ
อืม
รับประกันขยายเป็นกี่ปีครับ
ห้าปีหรือหนึ่งแสนห้าหมื่นโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคุณเหลียงแต่ว่าถ้าลูกค้าไปดัดแปลงทำอะไรนิดหน่อยตรงนั้นอ่ะมันจะ
อ๋อ
warranty ขาดไป
มันมีอีกเรื่องครับลูกค้าต้องเข้าศูนย์บริการด้วยนะ
ใช่
ให้ครบทุกระยะทุกๆหกเดือนหรือทุก หนึ่งหมื่น กิโล
อืม
นะครับถึงจะได้การรับประกันห้าปีหรือแสนห้า
ใช่ถ้าเกิดว่าเข้าไปแบบเข้าตรงนี้บ้างแล้วไป
นะครับ
ข้างนอกปุ๊บนี่ warranty หายเลยนะ
ต้องเข้าโชว์รูมโตโยต้าที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ
เท่านั้น ใช่
นะครับแล้วก็การขยาย warranty จากสามปีเป็นห้าปีเนี่ยนะครับหรือแสนโลเป็นแสนห้าเนี่ย ประมาณสิบกว่ารายการหลักๆอาทิเช่นเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบส่งกำลังนะฮะไม่ไม่ใช่ทุกรายการนะลูกค้าบางท่านเข้าใจว่าทุกรายการยกตัวอย่างเช่นตัวเบาะนั่งรับประกันสามปีหรือแสนกิโล
อืม อืม
เครื่องเสียงก็รับประกันสามปีหรือแสนกิโล แบตเตอรี่หนึ่งปีหรือ
แบตเตอรี่
สองหมื่น กิโล ยาง สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับแล้วก็พวกหลอดไฟผ้าเบรกของเหลวไม่มีการรับประกันเป็นต้นมีอยู่ในคู่มือ
อืม อืมอ่ะครับโปรโมชั่นเลยไหม
นะครับ ได้
อ่า
โปรโมชั่นเลยครับ
โปรโมชั่นช่วงเดือนตุลาถึงธันวาเพราะว่าอันเนี้ยลูกค้าจะแบบว่าจะมองว่าเอ้ยเดี๋ยวรอมอเตอร์โชว์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าไปจองมอเตอร์โชว์อ่ะรถได้นู่นอ่ะก่อนสงกรานต์อ่ะ
อืมเพราะว่าตอนเนี้ยมันมีปัญหาเรื่อง
จริงๆ
part อะไรเรื่องชิปหลายๆอย่างนะ
ตอนนี้รถขาดนะรถรอนานนะเห็นจะมีจีนกับไต้หวันสหรัฐอเมริกาจะรบกันเซมิคอนดักเตอร์ขาดจากประเทศไต้หวัน
ใช่
ตอนนี้ผลิตรถไม่ได้ทุกยี่ห้อเลย
ใช่ เพราะว่าไต้หวันเนี่ยเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
นะ ในโลก
ช่วงเนี้ยถ้าใครนะอยากจะออกรถช่วงปีใหม่กลับบ้านอะไรเงี้ยโอแนะนำนะครับว่าอาจจะจองมาเลยแล้วก็รอรถเพราะว่าอีกเออมันจะติดตรงปัญหาวันหยุดเยอะ
อืม
ไฟแนนซ์วิ่งเซ็ตไม่ทันรถกว่าจะส่งมาถึงโชว์รูมอะไรเงี้ยโตโยต้าเขาก็หยุดกันเยอะเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่
โปรโมชั่นตอนนี้มันมันจะดีกว่ามอเตอร์โชว์ที่ลูกค้าจะเสียเวลารอไหมคุณเหลียง
อ่ะดาวเก้าพันพอไม่ต้องเยอะ
สี่ประตูเนี่ยนะ
สี่ประตูเนี่ยราคาเกือบล้านเนี่ยดาวเก้าพันพอเออ
เออ ดาวเอาไปเลย ดาวเก้าพันไม่ต้องค้ำมีอะไรให้อีก
อ่าลูกลูกค้าเนี่ยคนค้ำไม่ต้องใช้
อืม
นะครับอ่าให้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
ดาว แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ขับฟรีอ่ะ
ถ้าลูกค้าไม่เอาดอกเบี้ยพิเศษ
เราให้
ดอกเบี้ยปกติ
อ่าเราให้ขับฟรีเลยสามเดือน
อ่าขับฟรีไปเลยสามเดือนสามเดือน
เอาไปเลยสามเดือนเท่ากับว่าผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะ
ถูกต้อง
อ่า
แล้วลูกค้าที่จะใช้โปรโมชั่นตรงนี้ต้องเป็นยังไงครับต้องมีอะไร
เงื่อนไขเนี่ยก็คือหลักๆเลยนะคุณเหลียงก็คือ
ครับ
จะต้องเคยมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้ผ่อนมาแล้วเกินสองปีแต่ว่ารถต้องยังอยู่นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าขายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับหรือถ้ารถไม่อยู่แล้วเนี่ยแนะนำว่าขอรูปถ่ายเล่มทะเบียน
อืม
นะครับก็ยังดีเอาภายในนะถ่ายภายในมานะ
แล้วก็แล้ว แล้วก็มีเครดิตด้วยนะมีเครดิตเนี่ยอืมแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นเป็นรถคันแรกขอให้เป็นพนักงานบริษัททำงานเกินสองปีรับเงินผ่านบัญชีเนาะรายได้เกินสองเท่าของยอดผ่อน
อ่ะต้องมีเครดิตด้วยใช่ อืม ครับ จัดโปรนี้ไปเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้มีรถคันเก่าพนักงานบริษัทก็ไม่ใช่
อืม อืม
ดาวเก้าพันได้เหมือนกันแต่ว่าใช้ผู้ค้ำประกันหนึ่งท่าน
อืม ใช่ขอคนค้ำหนึ่งคนนะครับ
นะครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าไอ้เรื่องอ่าดอกเบี้ยพิเศษหรือขับฟรีเก้าสิบวันอาจจะต้องมาดูอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่ามันก็คือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
ครับอันนี้คือเงื่อนไขของตัวโปรโมชั่นมันจะมีเงื่อนไขไฟแนนซ์ด้วยนะครับลูกค้าที่สามารถจัดสัญญาไฟแนนซ์ได้นะครับอันนี้เกณฑ์มาตรฐานนะครับลูกค้าทุกท่านทุกโปรโมชั่นต้องผ่านเกณฑ์นี้ให้ได้นะ
ใช่ คือ
ก็คือหนึ่ง
ห้ามติดแบ็คลิสต์
ห้ามติดแบล็คลิสต์นะครับหรือห้ามล่าช้าแต่ถ้ามีล่าช้าครั้งเดียวไม่เกินสองเดือนเงี้ยแล้วปัจจุบันเคลมเป็นปกติมาซื้อได้
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่ก็จะมีด้วยนะเราต้องคือลูกค้าต้องแจ้งเรานะถ้าสมมติว่าก่อนหน้าเนี้ยเคยเอ่อ
นะครับ ครับ
พักชำระหนี้
ครับ
ต้องแจ้งเรามาก่อนว่าเคยพักชำระหนี้มาของแบงก์อะไรยังไงเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าบางแบงก์เนี่ยไม่ได้เคลียร์อะไรให้ลูกค้าลูกค้ากลายเป็นว่าติดประวัติผ่อนล่าช้าไปเลย
อืม ครับ หรือหรือถ้าเกิดมีลักษณะติดแบ็คลิสต์นะครับ
นั่นแหละ
แต่ว่าเคลียร์แล้วเนี่ย
อืม
เอาใบปิดมา ถ้าดาวสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ซื้อได้นะ
อืมใช่
นะครับ อ่า
ก็จะประมาณนี้ก็คือมันมันเป็นเคสเคสไปเนาะใคร
ใช่ แต่ดาวดาว เก้าพัน เนี่ย โปรเนี้ยเขาจะ sensitive เรื่องประวัติการเช่าซื้อหน่อย
อืมใช่ประวัติอาจจะต้องดีนิดนึงนะครับ
นะครับ ใช่ครับโอเค
ข้อสองครับคุณเหลียง
ข้อสองเนี่ย ลูกค้าต้องเดินบัญชีย้อนหลังอย่างน้อย หก เดือน
อืม
นะครับ เอามีเงินเนี่ยรับเงินสดมาเนี่ย ผมเจอเยอะเลยลูกค้าไม่เดินบัญชีนะครับ ก็จะซื้อรถยากนิดนึง
ใช่
ถ้าเดินบัญชีหน่อยนะฮะ ก็โอเคเลย มีเงิน มีเงินรายได้เท่าไหร่อ่ะ ฝากเข้าไปเลยครับ ฝากเข้าไป
อืม
นะครับ เข้าข้อสามต่อมันเชื่อมโยงกันนะครับ ลูกค้าต้องมีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดรถคันใหม่ ซึ่งไปสอดคล้องกับเงินเดินบัญชี
ใช่
นะ มันก็ต้องเดินตามรายได้ที่ได้รับมา
แล้วแต่ก็คือเคยเจอนะลูกค้าบางท่านอ่ะเจอเจอคลิปเราเพิ่งเจอคลิปเราแต่คือแบบ
ครับ ครับ
อยากจะออกช่วงเดือนธันวาอะไรเงี้ย
ครับ
เดินไม่ทันหกเดือนหกเดือน
ครับ ครับ
ก็ถ้าเพิ่งเจอเนี่ยก็พยายามเอาเข้าไปเอาเข้าไปก่อน
ครับ
ให้ได้สักสามถึงสี่เดือนก็ยังดี
ฝากก้อนใหญ่ๆเข้าไป
อืม
อ่า แล้วเดี๋ยวมาหาร หารเฉลี่ยเอาก็ได้นะครับอ่ะ
อืม ใช่
ข้อสี่ ขอเซ็นที่เราที่แรกนะครับ เพราะถ้าเกิดไปติด reject ที่อื่นมาเนี่ย มาเซ็นที่เราเนี่ย มันก็ผลออกเหมือนเดิมนะเขามองเห็นหมดเลย
ยากนิดนึง ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็จะไม่ได้เงื่อนไขตามตามที่เราแจ้งด้วยอาจจะ
ใช่ไอ้ดาว ไอ้ดาว เก้าพัน อ่า ไม่ต้องค้ำ ดอกเบี้ยพิเศษ หรือขับฟรี สาม เดือนเนี่ย มันต้องเซ็นที่เราที่แรก
อืมใช่นะครับ
นะครับ อย่า reject ที่อื่นมานะ
ขอแค่นี้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากจะโทรสอบถามโปรโมชั่นหรืออยากออกรถ turn รถรับ turn รถนะครับของเรารับ turn รถทุกยี่ห้อนะคุณเหลียงเราไม่เคยเราไม่ค่อยได้โปรโมทเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่องทางการติดต่อจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ
มีลิงก์ไลน์ มีลิงก์ Facebook ด้วยนะครับ
อืม ยังไงนะครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ตากล้องนะครับ Toyota On Air นะครับส่วนของคุณเหลียงนะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ
รอชมของดีอี
รอชมของดี อีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ